สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะครับเข้าสู่เดือนที่ 2 ของปี 2566 แล้วดวงการงานการเงินความรักจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมรับฟังเนื้อหาคำพยากรณ์ดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลยและคุณผู้ฟังท่านใดสนใจบูชาวัตถุมงคลเกี่ยวกับสายยานแห่งพญานาคราชนะครับโดยเฉพาะสายยานปู่พุทธชงนาคราชนะครับเป็นรูปหล่อทองเหลืองนะครับหน้าตัก6นิ้วคุณผู้ฟังท่านใดสนใจบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมดวงการงานการเงินเสริมความรุ่งเรืองเกี่ยวกับสายงานอาชีพการงานของตัวคุณเองนะครับเสริมความร่ำรวยความปังนะครับเพราะว่าปู่พุทธชงท่านเป็นหนึ่งใน9นาคาธิบดีนะครับที่มีบารมีธรรมค่อนข้างสูงโดยเฉพาะปู่พุทธชงจะเด่นในเรื่องของการศึกษาตำราพระเวทนะครับเรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หรือแม้แต่นาคาธิบดีหลายๆพระองค์ก็มาศึกษาเรียนพระเวทเรียนเวทมนต์คาถากับปู่พุทธชงนาคราชนะครับตอนหนุ่มๆท่านยังเป็นนาคราชที่ชื่อว่ามีเสน่ห์ที่สุดนะครับและยังมากด้วยทรัพย์สินและเงินทองตลอดจนทรัพย์สมบัติเพราะฉะนั้นใครบูชาปู่พุทธชงจะเสริมทุกอย่างครอบคลุมเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนนะครับเรื่องของความร่ำรวยเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมเนาะนะครับนอกจากนี้ยังมีในส่วนของจี้เสียนปู่พุทธชงนาคราชนะครับสามารถนำไปบูชาพกติดตัวก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของจี้วัตถุมงคลนะครับสีทองตระกูลวิรูปักษ์นะครับสีเงินย่านพเกตนะครับสีดำตระกูลกันหาโคตมะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครที่สนใจวัตถุมงคลเกี่ยวกับสายยานพญานาคราชยังไงติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้นะครับสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับเอาเป็นว่าเมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังเนื้อหาคำพยากรณ์ดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลย ดวงการงานสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับดวงการงานในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ต้องขอบอกว่าเป็นเดือนที่ดีเกี่ยวกับดวงวาสนาการงานของชาวราศีตุลเป็นอย่างมากเลยนะครับเริ่มต้นก่อนนะครับเรามาดูกันที่เรือนลัคนาของชาวราศีตุลเนี่ยมีดาวพระเกตนะครับซึ่งเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวบุญกุศลเนี่ยมาสถิตอยู่ที่เรือนลัคนานะครับทำให้ชาวราศีตุลนะครับในช่วงนี้มีเกณฑ์เรื่องของบุญกุศลหล่นทับตัวนะครับด้วยการที่ชาวราศีตุลที่ผ่านมานะครับเจออิทธิพลของดาวมฤตยูนะครับกับดาวพระราหูเนี่ยกดทับดวงชะตานะครับเลยทำให้รู้สึกหนักเหนื่อยในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะครับแต่ว่าในเดือนนี้ก็จะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะครับแต่ด้วยความที่นะครับดาวพระเกตเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของ วิญญาณธาตุนะครับชาวราศีตุลก็ต้องระวังเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกนะครับของตนเองช่วงนี้อาจจะโมโหหงุดหงิดง่ายกันนิดนึงนะครับจิตใจอาจจะแปรปรวนหรือว่าล่องลอยไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าที่ควรนะครับแต่ว่าด้วยความที่ดาวประจำตัวของชาวราศีตุลคือดาวพระศุกร์เนี่ยไปอยู่เรือนปุตตานะครับก็ถือว่ามีเรื่องสบายอกสบายใจเข้ามาอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะปุตตาเนี่ยหมายถึงความสนุกสนานนะครับหมายถึงอะไรเกี่ยวกับเด็กๆนะครับหรือว่าอาจจะได้ข้องเกี่ยวกับเด็กๆหรือว่าช่วงนี้นะครับอาจจะมีความรู้สึกนะครับกลับไปกระชุ่มกระชวยอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ถือว่านะครับจะเป็นเกณฑ์ดีในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับส่วนที่เรือนภพการงานเนี่ยนะครับยังเจออิทธิพลของดาวพระเสาร์และก็ดาวพระอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนโชคลาภนั้นเล็งมาที่เรือนภพการงานนะครับ1กับ7อย่างที่บอกเลยว่าเป็นคู่ธาตุไฟกันทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยมีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับเรื่องของโปรเจกต์งานใหญ่ๆนะครับมีโอกาสได้รับผิดชอบงานใหญ่ๆเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับโดยเฉพาะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภาที่หมายถึงโชคลาภนะครับการลงทุนลงแรงนะครับทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันจะมีเรื่องของผลประโยชน์ด้านการเงินเนี่ยนะครับสะท้อนกลับมานะครับหรือว่าได้รับกลับมาเนื่องจากมุมนี้มันเป็นมุมเล็งนะครับทำให้ชาวราศีตุลโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขายนะครับมีเกณฑ์การได้กำไรจากการทำงานนะครับหรือว่าใครที่ทำงานประจำนะครับหวังกินค่าคอมนะครับเป็นมนุษย์เงินเดือนแต่ก็มีในเรื่องของค่าคอมเข้ามาค่อนข้างเยอะมากเลยในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับนอกจากนี้ใครที่ทำอาชีพเสริมนะครับมากกว่า1อย่างนะครับนอกเหนือจากงานหลักอาชีพประจำนะครับก็มีโอกาสจะได้ในเรื่องของโชคก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่นะครับจากการทำงานเสริมงานพิเศษเนี่ยเข้ามาด้วยนั่นเองเนาะส่วนใครไม่มีอะไรเสริมเลยนะครับในเรื่องของการงานคุณแน่นอนว่าดาวพระอาทิตย์เป็นดาวใหญ่ดาวพระเสาร์เป็นดาวใหญ่จะมีโปรเจกต์งานใหญ่ๆเข้ามานะครับใครต้องการจะสมัครงานเปลี่ยนงานย้ายงานใหม่ช่วงนี้มีโอกาสได้งานที่ดีๆนะครับงานที่ถูกใจเข้ามาอย่างแน่นอนเนาะนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสจังหวะความก้าวหน้าการเติบโตของชาวราศีตุลนั่นเองนะครับและในช่วงของวันที่5กุมภาพันธ์นะครับดาวพระพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จจะโคจรมาอยู่ร่วมด้วยนะครับซึ่ง1กับ4เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่เอกสารคู่สัญญาคู่ประชาสัมพันธ์ชาวราศีตุลจะเด่นในเรื่องของการใช้คำพูดคำจานะครับโดยเฉพาะงานเซลล์นะครับงานที่อาศัยการพูดคุยดีลงานเจรจาติดต่อดีลงานนะครับหรือว่ารอในเรื่องการเซ็นสัญญานะครับเพื่ออนุมัติโครงการอะไรต่างๆเนี่ยมีเกณฑ์จะได้อย่างแน่นอนนะครับนอกจากนี้ดาวพระพุธนอกจากจะเป็นเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จนะครับเขาก็เป็นเจ้าเรือนวินาศชาวราศีตุลหลายคนช่วงนี้มีเกณฑ์การตัดสินใจเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเรื่องการงานเข้ามาด้วยนะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับหลายคนอาจจะเปลี่ยนเพื่อโอกาสความก้าวหน้านะครับในเรื่องของเงินเดือนนะครับเรื่องของฐานเงินเดือนนะครับหรือว่าผลกำไร นะครับหรือว่าเหตุผลส่วนตัวที่ดีขึ้นนะครับกว่าเดิมนั่นเองก็ถือว่านะครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะถือว่าเป็นโอกาสดีเพราะว่าดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนวินาศนะครับเล็งไปที่เรือนการงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับดาวพระพุธเจอดาวพระอาทิตย์เป็นคู่เอกสารสัญญาก็มีโอกาสในเรื่องของการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องของดวงการงานเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับและมาในช่วงของวันที่ 18 กุมภาพันธ์ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีตุลจะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพอรินะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะมีอุปสรรคนะครับความวุ่นวายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะครับมีศัตรูคู่แข่งเกิดขึ้นได้นะครับนอกจากนี้ในเรื่องของสภาวะจิตใจของคุณก็อาจจะปั่นป่วนกันนิดนึงนะครับอารมณ์แปรปรวนโมโหหงุดหงิดง่ายก็ได้นะครับแต่ว่าในเรื่องของแง่มุมดีๆเนี่ยก็คือดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับได้ตำแหน่งมาตรฐานอุดรองจากมหาอุดนะครับอยู่กับดาวพฤหัสเป็นคู่ทรัพย์คู่ปัญญานะครับตัวคุณเองก็มีกำลังพอสมควรเหมือนกันนะครับจิตใจของคุณเนี่ยนะครับถึงแม้จะถูกรบกวนก็สามารถกลับมาตั้งหลักในการฮึดสู้นะครับเดินไปข้างหน้าได้อย่างเหมาะสมแล้วก็มีความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยจะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับยังไงชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่ลัคนาราศีที่ดวงวาสนาการงานถือว่านะครับมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับมีโอกาสมั่นคงมีโอกาสก้าวหน้านะครับในเรื่องของสายงานอาชีพการงานของคุณเองอย่างแน่นอนเนาะอันนี้ก็ขอฝากชาวราศีตุลไว้ประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะครับชาวราศีตุลเนี่ยหาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับการสร้างห้องน้ำนะครับหรือไม่ก็ไปร่วม ล้างห้องน้ำถวายวัดนะครับไปทำความสะอาดห้องน้ำนะครับหรือจะซื้อเป็นอุปกรณ์ล้างห้องน้ำไปถวายวัดก็ได้นะครับแต่จริงๆอยากจะแนะนำไปล้างห้องน้ำด้วยตนเองได้จะดีกว่าเนาะนะครับหลังจากที่ทำบุญเสร็จแล้วนะครับก็ให้ไปกราบขอพรต่อหน้าพระประธานในโบสถ์นะครับขอพรเกี่ยวกับเรื่องงานโดยเฉพาะใครต้องการจะได้งานใหม่นะครับหรือว่าต้องการยอดนะครับความสำเร็จด้านการงานเนี่ยทำบุญตามนี้นะครับแล้วก็ไปอธิษฐานขอพรต่อพระประธานในโบสถ์นะคุณจะได้สำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองด้านการงานมากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของการบูชาวัตถุมงคลเสริมดวงด้านการงานนะครับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะครับผมแนะนำบูชาเกี่ยวกับเรื่องของสายยานพญานาคราชนะครับหาเกี่ยวกับพญานาคราชเนี่ยมาบูชาพกติดตัวเป็นการเสริมดวงนะครับในเรื่องของการงานโดยเฉพาะปู่ศรีสุทโธนะครับท่านเป็นนาคาธิบดีที่ปกครองเหล่าพญานาคฝั่งไทยทั้งหมดเลยนะครับในฐานะที่เราเป็นคนไทยก็บูชาพ่อปู่ศรีสุทโธนะครับจะได้เสริมความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยความมั่นคงหรือใครที่มีอุปสรรคปัญหาในการทำงานมีศัตรูคู่แข่งเยอะนะครับมีคนคอยหักหลังแทงข้างหลังสีดำนะครับตระกูลกันหาโคตมะเป็นพญานาคนักรบเป็นพญานาคเฝ้าสมบัติเนาะยังไงก็ลองไปพิจารณาดูนะครับหามาบูชาได้จะได้ช่วยเสริมในเรื่องของดวงการงานของคุณนั่นเองก็ฝากชาวราศีตุลไว้ด้วยนะครับ ดวงการเงินสำหรับดวงการเงินชาวราศีตุลนะครับถึงแม้ว่าดาวพระอังคารเนี่ยเจ้าเรือนภพการเงินหลักนะครับจะยังโคจรอยู่ที่เรือนภพมรณะนะครับไม่มีการโคจรโยกย้ายไปไหนนะครับพูดง่ายๆว่าดาวการเงินไปตกมรณะนะครับทำให้ค่าใช้จ่ายก็ยังสูงอยู่นะครับยังมีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับแต่ว่าในเรื่องของการหาเงินล่ะนะครับมีเข้ามาบ้างไหมนะครับก็ต้องขอบอกว่านะครับเรื่องของการเงินยังมีรายรับเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับเนื่องจากดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะเนี่ยนะครับมาอยู่ที่เรือนพันธุ อยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟเป็นคู่มิตรธาตุกันนะครับในเมื่อมิตรมาเจอกันนะครับมันย่อมเข้าใจช่วยเหลือสนับสนุนกันแถมดาว2ดวงเนี่ยเล็งไปที่เรือนการงานนะครับทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยจะมีโชคก้อนใหญ่จากการทำงานนะครับกำไรจากการลงทุนการค้าขายการทำธุรกิจต่างๆเนี่ยจะเติบโตนะครับมีโอกาสคว้าเงินก้อนใหญ่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะจากโคนโอกาสด้านโชคลาภวาสนาการเงินที่ดีนั่นเองนะครับและมาในช่วงของวันที่5กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับดาวพระพุธจะโคจรมาอยู่ร่วมด้วยที่เรือนพันธุนะครับดาวพระพุธมาอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์14เป็นคู่เอกสารคู่สัญญานะครับคู่ประชาสัมพันธ์ชาวราศีตุลช่วงนี้นะครับมีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกรรมด้านการเงินนะครับหรือว่าเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ใครต้องการจะขายบ้านขายรถซื้อบ้านซื้อรถนะครับหรือแม้แต่กระทั่งนะครับในเรื่องของการสร้างบ้านนะครับการซื้อบ้านซื้อรถอะไรพวกนี้นะครับมีโอกาสที่จะสำเร็จแล้วก็ผ่านด้วยนะครับโดยเฉพาะใครที่จะกู้เงินมาสร้างบ้านนะครับหรือว่าต้องการจะซื้อบ้านผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรต่างๆเนี่ยมีเกณฑ์มีข่าวดีเข้ามาตั้งแต่วันที่5กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะโอกาสวาสนาที่ค่อนข้างดีของชาวลัคนาราศีตุลนะครับและมาในช่วงของวันที่13กุมภาพันธ์ดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนโชคลาภการเงินนะครับจะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพปุตตะอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีตุลนะครับ16 เป็นคู่สมผลกันส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลช่วงนี้นะครับคุณค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะครับมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินหาทองเนี่ยมันมีเกณฑ์สำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะครับ1กับ6เป็นดาวคู่เสน่ห์นะครับส่งผลด้านเสน่ห์โดยตรงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำมุมตีโกนถึงลัคนาของตัวคุณอีกด้วยนะครับเนื่องจากเป็นมุมที่ดาวส่งพลังมาถึงตัวคุณก็เลยได้รับอานิสงส์จากดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนโชคลาภแบบเต็มๆเลยนะครับทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยมีโอกาสจะก้าวหน้านะครับในเรื่องของการหาเงินหาทองนะครับมีโอกาสจะได้จับในเรื่องของเงินก้อนใหญ่นะครับโชคก้อนใหญ่จะหล่นทับตัวยังไงลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูนะตั้งแต่วันที่13กุมภาพันธ์เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนเลยชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์จะมีโชคก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่หล่นเข้ามาทับตัวนั่นเองเนาะนะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรชาวลัคนาราศีตุลนะครับก็ยังคงต้องระมัดระวังกันอยู่เนาะเพราะว่าดาวพระอังคารเจ้าเรือนภพกดุมภะนะครับยังคงสถิตอยู่ที่เรือนมรณะแต่ว่าในเรื่องของแง่มุมดีๆนะครับโชคดีของชาวราศีตุลคือดาวพระอังคารได้ตำแหน่งที่เรียกว่าราชาโชคนะครับทำให้ชาวราศีตุลถึงแม้ว่าจะดูมืดแปดด้านนะครับดูเครียดเกี่ยวกับการเงินค่าใช้จ่ายเยอะนะครับแต่ก็จะมีอะไรมาคอยช่วยนะครับสามารถทำให้คุณนั้นผ่านไปได้โดยเฉพาะใครที่เป็นสายมูในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับมีโอกาสจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเข้ามาคอยสนับสนุนผลักดันช่วยเหลือคุณนะครับยังไงชาวลัคนาราศีตุลรายจ่ายเยอะนะครับแต่ว่ารายรับก็มีเข้ามาเยอะเหมือนกันยังไงก็วางแผนเรื่องการเงินให้ดีๆแล้วกันเนาะส่วนในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะครับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะครับดาวการเงินไปตกมรณะนะครับให้ทำบุญเกี่ยวกับการชำระหนี้สงฆ์อยู่บ่อยๆนะครับทำเป็นประจำทำอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็สวดบทพระคาถาเงินล้านอยู่เป็นประจำนะครับแล้วก็การทำบุญอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ตรงเลยก็คือเรื่องของการทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์นั่นเองนะครับปล่อยปลาหน้าเขียงทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้ นะครับให้ทำในวันอังคารนะครับหากทำบุญเป็นจำนวนเนี่ยนะครับควรลงท้ายด้วยเลข8นะครับเป็นกำลังของดาวพระอังคารเจ้าเรือนภพการเงินหลักนั่นเองเนาะส่วนในเรื่องของการบูชาวัตถุมงคลช่วยเสริมเรื่องการเงินนะครับให้คุณมีความก้าวหน้านะครับมีความสำเร็จในการหาเงินหาทองมีผลประโยชน์ผลประกอบการผลกำไรเข้ามาค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับให้บูชาเป็นพระราหูนะครับชาวลัคนาราศีตุลนะครับดาวพระอังคารเนี่ยนะครับเป็นเจ้าเรือนการเงินหลักและกำลังของดาวพระอังคารเนี่ยเท่ากับเลข8เลข8คือดาวพระราหูบูชาพระราหูนะครับชาวลัคนาราศีตุลนะครับจะได้เสริมความร่ำรวยนะครับโอกาสช่องทางในการหาเงินนะครับหรือว่าการยกระดับฐานะความร่ำรวยเนี่ยขอพรท่านบูชาท่านอยู่เป็นประจำจะได้ร่ำรวยขึ้นฐานะการเงินดีขึ้นนั่นเองเนาะก็ฝากเคล็ดลับไว้ด้วยละกันนะครับ ดวงความรักสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะครับเดือนแห่งความรักนี้นะครับสำหรับคนที่โสดนะครับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยเอาจริงๆนะครับดาวความรักเนี่ยมาตกมรณะนะครับแถมที่เรือนปัตตานียังเจออิทธิพลของดาวมฤตยูเนี่ยมากุมเรือนภพปัตตานีนะครับทำให้เรื่องของความรักเนี่ยจริงๆก็มีเกณฑ์ดีแต่มันอาจจะดีไม่สุดซะทีเดียวนะครับโดยเฉพาะใครที่โสดแบบโสดสนิทเนี่ยนะครับถามว่ามีโอกาสจะมีคนเข้ามาไหมอาจารย์นะครับดวงความรักในช่วงของเดือนนี้เนี่ยมีเกณฑ์จะสมหวังกับเขาไหมนะครับดาวความรักเนี่ยไปตกมรณะเนี่ยนะครับมันมีอยู่เกณฑ์หนึ่งนะครับก็คือว่าชาวราศีตุลเนี่ยมีโอกาสจะมีพ่อม่ายแม่ม่ายนะครับหรือว่าอาจจะได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่เหมือนกับเคยผิดหวังเกี่ยวกับความรักมาแล้วเนี่ยนะครับจะเข้ามาหาชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้นะครับแล้วก็ถูกโฉลกต่อคุณด้วยนะครับโดยเฉพาะพ่อม่ายแม่ม่ายนั่นเองนะครับหรือใครที่ไปเที่ยวต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะครับมีโอกาสได้เจอนะครับได้คู่ครองเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาด้วยเนื่องจากมรณะเนี่ยเกี่ยวอะไรกับการที่นะครับเป็นต่างถิ่นต่างแดนหรือเกี่ยวอะไรกับต่างประเทศเนี่ยจะถูกโฉลกนะครับชาวราศีตุลนะครับคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์จะได้แฟนเป็นต่างชาติหรือไม่ก็มีโอกาสจะได้แฟนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมีโอกาสจะมีคนเข้ามาด้วยนะครับส่วนสำหรับใครที่มีแฟนคนรักคู่ครองอยู่แล้วนะครับในช่วงของเดือนนี้ยังได้รับอิทธิพลของดาวมฤตยูมากดทับดวงชะตาอยู่นะอดทนกันนิดนึงนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลช่วงนี้อาจจะมีอารมณ์โมโหนะครับกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับอารมณ์แปรปรวนบ่อยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับไม่เป็นไรนะครับประคับประคองกันต่อไปเรื่อยๆพยายามเติมความหวานให้กำลังใจกันต่อไปนะครับเดี๋ยวในช่วงของเดือนมีนาคมดาวมฤตยูจะโคจรออกไปละนะครับดวงความรักเนี่ยก็จะมีเกณฑ์สำเร็จสมหวังนะครับเผลอๆในช่วงของตั้งแต่กลางปีนี้ไปจนถึงปลายปีนี้นะครับมีโอกาสในเรื่องของพิธีวิวาห์นะครับเรื่องของงานแต่งงานเข้ามาด้วยเนาะยังไงเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีตุลนะครับสำหรับดวงความรักในเดือนแห่งความรักนี้ให้ประสบความสำเร็จมีความสุขสมหวังได้เจอคนรักคู่ครองที่ดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับการทำบุญเสริมดวงชาวลัคนาราศีตุลนะครับหาโอกาสไปเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวกันนิดนึงนะครับดาวพระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนการเงินนะครับแล้วก็เป็นเจ้าเรือนคนรักคู่ครองให้ไปทำบุญเหมือนกันได้เลยนะครับก็คือเรื่องของการไถ่ชีวิตสัตว์แต่ว่าเรื่องของความรักเนี่ยให้ปล่อยเป็นจำนวนคู่นะครับเช่นปล่อยปลา8คู่นะครับ18คู่108คู่ก็ได้นะครับเป็นการเสริมดวงนะครับการทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์จะเสริมเรื่องการเงินและก็ดวงความรักได้ค่อนข้างดีให้ทำบุญในวันอังคารด้วยเนาะนะครับ ส่วนในเรื่องของการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าการบูชาวัตถุมงคลที่ช่วยเสริมดวงด้านความรักนะครับให้ความรักมีความสำเร็จนะครับได้เจอคนรักคู่ครองที่ดีนะครับให้คุณนั้นมีเสน่ห์เมตตามหานิยมต่อผู้คนที่ได้พบเห็นพบเจอเนี่ยแนะนำบูชานะครับเป็นนาคเกี้ยวนะครับชาวลัคนาราศีตุลนะครับเป็นลัคนาราศีที่นะครับในเรื่องความรักเนี่ยต้องบูชาเป็นนาคเกี้ยวนะครับจะได้มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะครับจะได้ดึงดูดใจนะครับในเรื่องของความรักนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองเข้ามานั่นเองยังไงก็ฝากชาวลัคนาราศีตุลไว้ตามนี้ละกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านที่ติดตามช่องหัวใจนาคาของเราได้ดีเสมอมาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ